สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำ portfolio นะคะ อันนี้เป็นงานฉากของเรา คอมมิชชั่นงานฉากแถมแอนิเมชันนะคะอันนี้จะเป็นไฟล์โมเดล Live2D หรือโมเดล VTube ที่เราคุ้นเคย ก็จะมีลูกเล่นหลายอย่าง เช่น เปิดปิดไฟแบบนี้นะคะ กลางวันกลางคืน แล้วก็เปิดปิดไฟบางดวง เช่นอันนี้ก็จะอยู่กลางเตียงนะคะ ขออนุญาตปิดวงเวทนิดนึง มันลายตา อันนี้นะคะจะเป็นจุดเทียนดับเทียนค่ะ เทียนก็จะขยับปลิวซ้ายขวาได้ด้วยนะคะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับโมเดลแล้วนะคะ ดูขวามือค่ะ ตรงนี้ เอาโมเดลไปชี้ตรงนี้นะคะ ก็สามารถเปิดปิดไฟได้ <laughs> อันนี้วงเวทที่กระจกนะคะ ตอนนี้ลูกค้าสามารถ custom คีย์ลัดเองได้เลย ว่าอยากให้กดอะไรแล้วอะไรขึ้นนะคะ อันนี้เป็นวงเวทที่หนังสือค่ะ อันนี้เป็นรูปพระจันทร์ที่อยู่ตรงหน้าต่างนะคะ อันนี้เป็นอะไรวะ อ๋อ หัวใจในขวดโหลขวามือเห็นไหม สีชมพู ต่อไปก็เป็นเพชรสีชมพูบนเตียงนะคะ อันนี้เป็นแสงสว่างของกระจก อันนี้เป็นแสงซันไลท์นะคะ จะปิดไปก็ได้ ชึบ แสงปุ้งปิ้ง ถ้ามันลายตาไปก็ปิดได้ แล้วก็วงเวทนะคะ เผื่อใครชอบชิ้นไหนก็กดใช้ได้เลย ชึบ ประมาณนี้ ก็น้องบนเตียงก็สามารถดุกดิกได้นะคะ น้องหมอน แล้วก็จริงๆแมวตรงนี้ก็สามารถดุกดิกได้ แต่อาจจะไม่ได้เยอะมาก ยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะคะ สิ้นปีนี้ก็จะปรับราคาแล้ว แล้วปีหน้าก็จะปรับราคาแล้วนะคะ ราคา 5,000 บาทจะอยู่แค่สิ้นปีนี้เท่านั้น ไงก็ <laughs> สามารถจองคิวใน Twitter ได้นะคะ บ๊ายบาย